สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกกล้วยไม้สีทองมาแนะนำค่ะ วันนี้แม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละสามสิบห้าเซนติเมตร ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ เรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ ความยาวอยู่ที่เส้นละสามสิบห้าเซนติเมตรนะคะ แล้วก็วัดลงไปที่ความยาวนะคะเก้าเซนติเมตรค่ะ ปลายริบบิ้นที่ สั้นกว่าเอาไว้ด้านบนค่ะ จับตรงรอยพับเส้นที่หนึ่งเป็นฐานค่ะ ต่อมาจับตรงรอยพับเอามาคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นต่อมาเส้นที่สามจับตรงรอยพับเอามาคล้องเส้นที่สอง เส้นต่อมาเส้นที่สี่จับตรงรอยพับสอดมาจากทาง ซ้ายค่ะ สอดผ่านนะคะ เส้นที่หนึ่งมาดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆกางออกค่ะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไป ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้พลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เส้นนี้นะคะ สอดลงมาด้านล่าง เส้นนี้ค่ะ สอดไปทางขวามือ เส้นนี้ค่ะ สอดขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นนี้ค่ะ จากซ้ายสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา หลังจากนั้นเอาไปสอดลงไปในที่ฐาน ปลายริบบิ้นชี้มาทางซ้าย เส้นต่อมาเส้นนี้ พับริบบิ้นนะคะ ลงมาด้านล่าง บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา สอดลงไปที่ฐานดึงเส้นริบบิ้นออกมา เส้นต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา เส้นต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวานะคะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้เอาเส้นนี้หลบมา เราก็พับกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ ปลายริบบิ้นที่ชี้ทางซ้ายพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบน นำกลับมาทางขวา ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบ สอดลงไปที่ฐานหรือใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมาค่ะ ใช้นิ้วโป้งด้านซ้ายนะคะ ช่วยดันกลีบดอกเข้าไปค่ะ อย่างนี้นะ เส้นต่อมา เส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ พับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนค่ะ เสร็จแล้วนำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวา หลังจากนั้นม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ค่อยๆดึงออกมานะคะ ใช้นิ้วโป้ง ด้านซ้ายนะคะ ช่วยดันออกไป เส้นต่อมา เส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางซ้าย เอาเส้นนี้หลบมา จับขึ้นไปด้านบน เสร็จแล้วนำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวา ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา ต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ จับขึ้นไปนะคะ จับทางซ้ายมือ จับขึ้นไปด้านบน ปลายริบบิ้นชี้มาทางขวา ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา เรานำกลับขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วสอดลงไปนะคะ ใต้ล่างกลีบดอกนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นจะมาทะลุออกนี่ค่ะ ค่อยๆดึงออกมานะคะ ขอบของริบบิ้นจะเหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สอง เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา เรานำขึ้นมาค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมา เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา เรานำขึ้นมาด้านบน สอดลงไปที่ฐานค่ะ ขอบของริบบิ้นก็จะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เส้นต่อมา เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา เรานำขึ้นมาแล้วสอดลงไปที่ฐาน เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อมาเส้นที่เราทำจะชี้มาทางซ้ายมือนะคะ เราจับขึ้นไปด้านบน ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบ สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา เส้นต่อมา เส้นนี้นะคะ จับขึ้นมาด้านบนค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ค่อยๆดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ จับขึ้นไปด้านบน พับม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับขึ้นไปด้านบน ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านใน แล้วก็สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พลิกกลับด้านมา เส้นริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ เส้นริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นริบบิ้นจากทางซ้ายสอดไปทางขวาค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ แล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ